สวัสดีครับ ผม BT2 Movie คลิปนี้จะมาสปอยหนังกันอีกเช่นเคย และหนังเรื่องนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า For the Emperor เมื่ออำนาจของเงินและผู้หญิงเป็นสิ่งที่หอมหวาน จากชายหนุ่มนักเบสบอลกลับกลายมาเป็นมาเฟียใหญ่ที่มีทั้งเงินและผู้หญิง เขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อสนองความต้องการของตัวเอง แล้วเรื่องราวภายในหนังจะเป็นเช่นไร ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ทุกคนโปรดกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ คลิปนี้เราก็มีการ์ดจอมือสองมาแนะนำท่านใดที่กำลังมองหาการ์ดจอมือสองสามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้ในแอปพลิเคชัน Shopee คลิกลิงก์เพื่อดูสินค้าใต้ช่องคอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ หนังเปิดมาที่ลีฮวานเขาคือพระเอกของเรื่อง พระเอกมีอาชีพเป็นนักเบสบอลในตำแหน่ง pitcher แต่ครั้งนี้พระเอกได้ทำผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง เขาได้ล้มบอลนอกจากต้องการเงิน ซึ่งบ่อนใหญ่ก็เป็นคนบงการเรื่องนี้ทั้งหมดนั่นแหละครับ หลังจากนั้นพระเอกก็ได้มารับค่าจ้างในส่วนที่เขาจะต้องได้นะครับ แต่ทว่าตำรวจเนี่ยก็ได้บุกเข้ามาจับคนในบ่อนรวมถึงพระเอก ไม่นานอัยการก็ได้เข้ามาประกันตัวพระเอก แล้วมันก็แปลกๆ คนส่วนใหญ่ไม่ได้ถูกประกันตัวนะครับ ส่วนเงินค่าจ้างของพระเอกเนี่ยมันก็ได้หายไป จากนั้นพระเอกจึงไปทวงเงินคืนจากพวกเก็บเงินกู้นะครับ พวกมันมีถึงสี่คน ด้วยที่ตัวพระเอกเนี่ยเขามีความมุ่งมั่นแล้วก็ไม่ยอมคน เขาเนี่ยเข้าไปจัดการทั้งสี่คนได้อย่างง่ายดายเลยนะครับจากนั้นพวกเก็บเงินกู้เนี่ยก็ได้เข้ามารักษาตัวในโรงพยาบาล ซึ่งหัวหน้าแก๊งก็ได้เข้ามาเยี่ยมลูกน้อง แถมยังแปลกใจด้วยนะ ว่าคนเดียวสามารถจัดการได้ถึงสี่คน แล้วหัวหน้าแก๊งเนี่ยเขามีชื่อว่าซังฮานะครับ ซึ่งซังฮาก็ได้เกิดความสนใจในตัวของพระเอก จึงสั่งให้ลูกน้องไปตามพระเอกมาพบ พอพระเอกได้มาถึงซังฮาก็ได้เสนองานให้กับพระเอก แต่พระเอกก็ได้ปฏิเสธ แถมยังมีท่าทีห้าวใส่ซังฮาด้วยนะครับลูกน้องที่มีชื่อว่าจองโฮเนี่ยก็ไม่พอใจนะครับที่พระเอกทำท่าทีห้าวใส่หัวหน้าของเขา จนทั้งคู่เนี่ยเกือบจะได้ปะทะกันนะครับ ซึ่งตอนนี้พระเอกก็ต้องการเงินมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับลูกน้องทั้งสี่คนซังฮาจึงมีงานให้พระเอกหนึ่งชิ้น โดยการไปทวงเงินพ่อค้าขายปลานะครับ แล้วคนที่จะมาสอนงานให้กับพระเอกเนี่ยก็คือทั้งสี่คนที่เคยโดนพระเอกอัดไปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งคนที่มาสอนงานให้กับพระเอกเนี่ยก็อ่อนปวกเปียก เขาได้ถูกพ่อค้าขายปลาอัดอีกครั้งถึงเวลาที่พระเอกจะต้องทำงานครั้งแรก ด้วยความมุ่งมั่นของพระเอกอีกเช่นเคย เขาได้จัดการพ่อค้าขายปลาได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ หลังจากที่ทวงเงินได้สำเร็จซังฮาก็ได้แบ่งเงินส่วนหนึ่งเนี่ยให้กับพระเอกนะครับ แต่พระเอกเนี่ยก็ไม่รับเงินไว้พร้อมกับบอกไปว่า ถือว่าเงินนี้เป็นค่าชดเชยในการรักษาค่าพยาบาล จากการกระทำของพระเอกมันก็ทำให้ซังฮาเนี่ยประทับใจพระเอกเข้าไปใหญ่ จึงเสนองานและยกระดับให้พระเอกเนี่ยเข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันกับเขานะครับพระเอกในเวลาเนี้ยก็ไม่มีที่ไปจึงเข้าวงการนี้ด้วยความจำเป็นนะครับ ต่อมาขณะที่พระเอกกำลังจะเข้าไปงานเลี้ยง เขาได้บังเอิญพบกับนางเอกโดยบังเอิญ แวบแรกที่เห็นพระเอกตกหลุมรักนางเอกในทันที ซึ่งตัวผมเองก็ได้ย้อนกลับมาดูอยู่หลายครั้งเลยนะครับ และเธอก็มีชื่อว่ายอนชู นางเอกเป็นเด็กเอ็นหาเงินเพื่อใช้หนี้เธอติดหนี้ในธุรกิจของซังฮาอย่างมหาศาลเลยนะครับและคืนนี้นางเอกก็ต้องมาบริการให้กับซังฮาเขาได้จัดงานเลี้ยงให้กับพระเอกในฐานะที่ได้เข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันแต่ทว่าจองโฮก็ไม่ยอมรับในตัวพระเอกและเกือบจะปะทะกันอีกครั้งหลังจากวันนั้นที่ได้เจอกันทุกช่วงเวลาพระเอกมักจะเพ้อฝันหาแต่นางเอกถึงกับแอบไปตามดูนางเอกทำงานเลยนะครับระหว่างทางกลับซังฮาได้ขับรถหรูมารับพระเอกเขาได้อาสาจะไปส่งเวลาเดียวกันซังฮาก็ได้สอนพระเอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการอยู่วงการนี้คือห้ามสงสารเพราะความสงสารจะไม่ทำให้พระเอกรวยยกตัวอย่างเช่นถ้าสงสารหมูพระเอกก็จะไม่ได้กินหมูและคืนนี้ซังฮาก็ได้ยกรถเบนซ์ประจำตำแหน่งให้กับพระเอกพอได้รถมาพระเอกก็มักจะแอบไปดูนางเอกให้บริการกับแขก วี ไอ พี และดูเหมือนว่าพระเอกจะหลงรักนางเอกมากๆเลยนะครับและคืนนี้โชคก็เข้าข้างเขานะครับนางเอกได้เข้ามาพูดคุยกับพระเอกพร้อมกับถามว่าพรุ่งนี้พระเอกจะต้องทำงานหรือเปล่าวันต่อมาทั้งคู่ก็ได้ออกมาเที่ยวด้วยกันเป็นครั้งแรกแต่จู่ๆก็ได้มีตาลุงคนหนึ่งเข้ามาคุยกับนางเอกแล้วตาลุงเนี่ยก็ได้พูดถึงนางเอกในทางที่ไม่ดีจนพระเอกเนี่ยเกือบจะได้มีเรื่องกับคนแก่นะครับช่วงเวลาที่ทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยก็ดูจะมีความสุขกันมากๆและความสัมพันธ์ก็ได้ดำเนินไปอย่างรวดเร็วในฉากนี้ทุกคนก็ต้องไปหาดูหนังตัวเต็มกันได้นะครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนต่อมาซังฮาได้พาพระเอกมาหาหัวหน้าใหญ่ซึ่งเขาก็คือตะลุงที่พระเอกเกือบจะทำร้ายเมื่อก่อนหน้านี้เบื้องหน้าของตะลุงเนี่ยแกเป็นนักการเมืองแต่เบื้องหลังแกคือหัวโจกเจ้าของธุรกิจผิดกฎหมายมากมายตกดึกซังฮาได้พาพระเอกมาเลี้ยงเครื่องดื่มเขาสอนวิธีต่างๆในการทำงานให้กับพระเอกพร้อมกับบอกสิ่งสำคัญไปว่าถ้าอยากเป็นใหญ่ในวงการเนี่ยพระเอกจะต้องโดดเด่นกว่าคนอื่นจากคำสั่งสอนของซังฮามันก็กระตุ้นให้พระเอกมุ่งมั่นมากกว่าเดิมนะครับเขาทำงานโดยไร้ความปราณีพร้อมกับได้ก้าวขึ้นเป็นใหญ่ในเวลารวดเร็วจากนั้นเวลาก็ผ่านไปถึงสามปีพระเอกได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับนางเอกจนกระทั่งวันหนึ่งซังฮาได้เรียกพระเอกเข้าไปพบเขาได้สั่งห้ามไม่ให้พระเอกมาทำงานอีกซึ่งพระเอกก็ไม่พอใจที่จู่ๆมาไล่เขาออกจากธุรกิจที่เขาเนี่ยพยายามทำมาตลอดสามปีพระเอกได้มานั่งดื่มแก้เซ็งที่ตู้เกมจู่ๆจองโฮเนี่ยก็ได้โผล่มาเขาได้พูดกวนประสาทพระเอกจนเกือบจะได้หวดกันแล้วจากเหตุการณ์นี้ลูกน้องคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแทมูก็ได้เห็นนะครับเขาได้นำเรื่องที่เกิดขึ้นไปบอกกับซังฮาและได้แนะนำให้ซังฮาน่ะเก็บพระเอกซังฮาจึงบอกกับแทมูไปว่าพระเอกคือคนในครอบครัวเราจะไม่ทำร้ายพวกเดียวกันภาพตัดมาที่คัตเตอร์เขาคืออดีตคนในแก๊งของซังฮาซึ่งคัตเตอร์ก็ได้ถูกทรยศและโดนจับในเหตุการณ์เดียวกันกับพระเอกนะครับทางด้านพระเอกก็ได้เข้ามาคุยกับตาลุงแต่ระหว่างที่กำลังคุยกันอยู่นั้นลูกน้องของซังฮาก็ได้เข้ามาเห็นพอดีพร้อมกับโทรไปบอกแทมูแทมูจึงบอกซังฮาว่าในอนาคตพระเอกอาจจะขึ้นมาเป็นใหญ่แทนที่ซังฮา จากนั้นซังฮาได้โทรเรียกพระเอกให้มาพบ เขาได้บอกกับพระเอกว่าจะทำธุรกิจถูกกฎหมาย และจะทิ้งธุรกิจมืดไว้ด้านหลัง ซึ่งตัวของซังฮาเนี่ยก็ยังไว้ใจพระเอกอยู่นะครับ คืนนี้เธอได้มาให้บริการแขก วี ไอ พี อย่างตะลุงนะครับ แล้วตะลุงเนี่ยก็ได้บังคับให้นางเอกสนองความต้องการให้กับเขา ซึ่งนางเอกก็ขัดไม่ได้เพราะต้องการเงินมาใช้หนี้ พอนางเอกกลับมาถึงที่ห้อง พระเอกก็รู้สึกสงสารนางเอกที่ต้องมาทำงานแบบนี้เพื่อใช้หนี้ พระเอกจึงตัดสินใจเข้าไปหาซังฮาพร้อมกับบอกไปว่าเขาขอชดใช้หนี้แทนนางเอกทั้งหมด ซังฮาก็ไม่ได้ขัดใจพระเอกโอนหนี้ของนางเอกให้กับพระเอกในทันที ต่อมาพระเอกได้มาหานางเอกที่บาร์ เวลานี้พระเอกเนี่ยก็ไม่ได้อยากดื่มสุรานะครับ แต่เขาเนี่ยอยากจะดื่มอย่างอื่นมากกว่า และเหมือนเดิมเพื่อนๆไปหาดูกันได้นะครับ ไม่ผิดหวังอีกตามเคย หนังตัดมาที่ตะลุงกับซังฮาที่กำลังเดินทาง ทั้งสองได้ถูกดักทำร้ายโดยคัตเตอร์ เขาตั้งใจจะมาแก้แค้นโดยเฉพาะ แต่ทว่าจังหวะที่กำลังจะถูกลากออกมาจากรถ พวกของซังฮาเนี่ยก็ได้มาพอดี คัตเตอร์จึงจำใจยอมถอยไปนะครับ ต่อมาซังฮาก็ได้จับนางเอกมาต่อว่า ซึ่งเขาก็ได้โทษนางเอกว่าทำให้พระเอกนั้นนะเปลี่ยนไป และได้ยินคำขาดไม่ให้นางเอกเนี่ยมายุ่งกับพระเอกอีก และคืนนี้แก๊งของพระเอกก็ต้องไปล้างแค้นพวกของคัตเตอร์นะครับ จองโฮก็ได้พูดยั่วยวนให้พระเอกโมโหอีกตามเคย และงานนี้พระเอกก็ได้เดินเปิดเป็นคนแรก ซึ่งแก๊งของพระเอกเนี่ยก็ได้จัดการได้สำเร็จ แต่ทว่าพระเอกเนี่ยก็ได้แอบแทงจองโฮไปนะครับ ซึ่งแทมูเนี่ยก็ได้โผล่มาพอดี แต่เขาเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะครับว่าพระเอกเป็นคนทำร้ายจองโฮจริงๆหรือเปล่า หรือนี่อาจจะเป็นแค่อุบัติเหตุ หลังจากนั้นพระเอกได้มาพบกับซังฮา เขาอยากรู้ว่าพระเอกเนี่ยเป็นคนแทงจองโฮจริงๆหรือเปล่า ขณะนั้นเองแทมูก็ได้เข้ามาคิดจะปิดชีวิตของพระเอกในทันที พระเอกเลือกที่จะไม่ตอบพร้อมกับท้าทายให้แทมูเนี่ยปิดชีวิตเขาซะ แต่ทว่าซังฮาเนี่ยก็ได้ห้ามเอาไว้ ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้มั่นใจในตัวของพระเอกอยู่นะครับ จากนั้นทุกคนเนี่ยก็ได้แยกย้ายกันไป แต่ทว่าความจริงนั้นคัตเตอร์ยังมีชีวิตอยู่ เขาได้ท้าใส่เดี่ยวกับซังฮา และแน่นอนว่าซังฮาเนี่ยไม่สามารถสู้คัตเตอร์ได้ เขาเนี่ยถูกอัดจนสลบไป ไม่นานพระเอกก็ได้โผล่มาช่วยหัวหน้า และก็เป็นฝ่ายพระเอกที่จัดการคัตเตอร์ไปได้ ซึ่งซังฮาเนี่ยก็กลับมาเชื่อมั่นในตัวพระเอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกครั้ง แต่จู่ๆคัตเตอร์ก็ได้บอกความจริงพระเอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพระเอกมันถูกกำหนดไว้ตั้งแต่แรก ซึ่งซังฮาก็เป็นคนจัดฉากและหลอกใช้พระเอกมาโดยตลอด พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็โมโหเข้าไปใหญ่จึงปิดชีวิตคัตเตอร์ในทันที หลังจากนั้นเขาก็กลับมาคิดทบทวนคำพูดของคัตเตอร์ พร้อมกับตัดสินใจวางแผนจะล้างแค้นซังฮานะครับ ขณะที่ซังฮากำลังจะก้าวสู่งานที่ถูกกฎหมาย เขาได้ถูกตำรวจบุกเข้ามาจับ โดยเป็นคำสั่งของอัยการนั่นแหละครับ ที่ร่วมมือกับพระเอกเปิดเผยธุรกิจผิดกฎหมายของซังฮา หลังจากนั้นพระเอกก็ได้ขึ้นมาเป็นใหญ่แทนที่ซังฮา เขามีลูกน้องมากมาย แถมธุรกิจยังดำเนินไปได้ด้วยดี แต่พระเอกก็ไม่ลืมที่จะไปเยี่ยมซังฮานะครับ จนกระทั่งอำนาจของพระเอกเนี่ยมันใหญ่โตอย่างรวดเร็ว จนตะลุงเนี่ยอยากจะปิดชีวิตพระเอก ตะลุงได้หลอกพระเอกมางานประชุม พร้อมกับจะปิดชีวิตพระเอก แต่ทว่าอัยการเนี่ยก็ได้พากำลังตำรวจเนี่ยมาจับตะลุงไว้ได้ทันนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้พระเอกรอดชีวิตมาได้อีกครั้ง ระหว่างที่ตะลุงกำลังจะถูกจับเข้าคุก ซังฮาก็ได้ถูกปล่อยตัว ตะลุงได้บอกกับซังฮาประมาณว่า ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในคุก แต่เขาเนี่ยก็ยังมีอำนาจสั่งการได้เหมือนเดิม และได้เตือนซังฮาไปอีกว่าอย่าคิดที่จะทรยศเป็นเด็ดขาด หนังตัดกลับมาที่พระเอกที่กำลังแอบดูนางเอกใช้ชีวิต ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้แต่แอบมองเธอนะครับ หลังจากที่ซังฮาออกมาจากคุกเนี่ย เขาก็ได้ตามมาเก็บอัยการในทันทีเลยนะครับ ช่วงเวลาเดียวกันตะลุงก็ได้โทรสั่งการให้คนข้างนอกเนี่ยไปเก็บพระเอก หลังจากที่พระเอกเจรจาธุรกิจเสร็จ ก็ได้มีคนเนี่ยเข้ามาขอบุหรี่นะครับ พระเอกเลือกที่จะยื่นเงินให้ชายคนดังกล่าว แต่จู่ๆเขาเนี่ยก็ได้เข้ามาทำร้ายพระเอกอยู่ในรับบาดเจ็บ แล้วคนในบริเวณนั้นก็พุ่งเข้ามาลุมพระเอก ระหว่างที่พระเอกกำลังจนตอก ซังฮาเนี่ยก็ได้โผล่มาช่วยไว้ได้ทันนะครับ แต่ทั้งสองก็ไม่อาจจะสู้คนจำนวนที่มากกว่าได้นะครับ พวกเขาได้รับบาดเจ็บจึงตัดสินใจกระโดดลงไปบนเรือเพื่อหนีนะครับ พระเอกได้ขับเรือมาจอดอยู่กลางทะเล ก่อนที่ซังฮาจะหมดลมหายใจ เขาได้นึกย้อนไปในวันที่เจอกับพระเอกเป็นครั้งแรก ซึ่งเขาก็ได้สงสารพระเอก โดยเขาได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตพระเอกต้องพัง จากนั้นซังฮาก็ได้หมดลมหายใจ ทางด้านพระเอกที่อิดโรยก็ได้แต่มองไปบนท้องฟ้า และก็ได้ถามตัวเองว่าเมื่อไหร่เราจะหยุด แล้วทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ ส่วนตัวผมแล้วอยากให้นางเอกเนี่ยออกมามีบทมากกว่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมสปอยและพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ